ถอยเท้ารอ เยี่ยมถอยเท้าเลย ห้ามหยุดต้องถอยเท้าตลอด เยี่ยมไป เออถอยเท้าตลอดวิธีการถอยเท้าหลังมือนิดนึง เออ หลังเท้าหลังเท้าไม่ใช่ข้างเท้าลูก เยี่ยม ไปกวนท่าน โอเควิ่งกลับมา ส่งตัวให้ได้เออใครครบแล้วไปเลย เปลี่ยนตะปีแล้วเปลี่ยนยาว
น้ำไปรูปน้ำหมดเลย เทเลย เทคนนึง
พักให้เต็มที่เลย เออ ตอนพักเราพักให้เต็มที่เลยพอตอนเข้าฐานเราเอาไว้เต็มที่รีดออกมาให้หมดศักยภาพ เลยห้ามหยุดต้องถอยเท้าตลอด เยี่ยมไป เออเท้าหลังเท้าไม่ใช่ข้างเท้าลูก เยี่ยม ดุดันเลย ไปเอารอ ไม่ต้องไม่ต้องเกรงตัวปล่อยตัวตามธรรมชาติลูก ใครครบสิบรอบแล้วไปพัก ถอยเท้าวิธีการถอยเท้าแบบนี้ แพ้เลยถอยเท้ารอ นี่เห็นไหมนับ เออเนี่ยเห็นไหมดูดูวิธีการ นี่แหละรอ เออดูแปลแล้วขาไว้นิดนึงนั่นแหละ ไป เออเราลำตัวเรา เยี่ยมอย่าก้มหน้า เอ๊บเออ แปรใต้บอลเยี่ยมนั่นแหละเท้าที่ยืนกับพื้นย่อลงนิดนึง เยี่ยม
เออของบอลไปเรื่อย
ไป
มันจะมาเอง
เออออกัสเหรอ เออฮะ เออ ดูสิโค้ชโยนโค้ชจะย่อเข่าลงทุกครั้งหนึ่งไม่ต้องตกใจอย่าล้นลง เออแอนอกมาข้างหน้าเนี่ยปุ๊บให้บอลไปข้างหน้าเนี่ย ปุ๊บเราพร้อมที่จะแปรคืน
โยกหน่อยลูกยกตัวยกตัวหน่อยเออ
เอ๊บ นั่นแหละเท้าด้านในนั่นแหละกับส้นเท้ามันคนละที่กัน เออใครครบห้าสิบแล้วยืน ระบบหายใจไปเปลี่ยนซ้ายขวาห้าสิบครั้ง ปลายเท้าเหยียบไปเต็มเต็มบอลไม่ต้องเหยียบแรง เหยียบแค่ให้สัมผัส
น้ำดื่มอมฤตสะอาด รสชาติอร่อย ผู้สนับสนุนหลักโครงการชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองสอนฟุตบอลเยาวชนที่ผู้ปกครองมีรายได้น้อย